สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนอนนะดัมซิ่งสายลุดครับ วันนี้ย้ายเข้ามาหน้างานหมอครับ อยู่กับอาจารย์แจ็คสเปโร่สายโหดดุดันไม่เกรงใจใครครับ งานฝีมือครับขุดคลอง ไม่มีปีกก็บินได้ครับ วันนี้มีโปรครับเมาเมา วิ่งกันสองคันครับ กับป้าไทยสายเบิร์น งานไม่มีเบิร์นไว้ก่อนครับ ครับ เดี๋ยว พาพี่น้องมาเทดินครับ ไปครับ เทไม่ไกลครับเมา งานถอยในแปลงครับ วิ่งกันสองคันก็พอดีครับ พอดีรอบ เพราะว่าแต่งคลองไปด้วยครับ งานฝีมือครับ อากาศวันสองวันนี้หนาวครับ หนาวมากครับ ลมมาแต่แต่ละทีนี่ ตัวจะปลิวครับ ขออภัยในเสียงลมด้วยนะครับ ครับ ร้อยครับ มันเป็นงานละเอียดครับ ก็จะช้าๆหน่อยครับ หลังจากที่ไปวิ่ง เข้าหมู่บ้านมาครับ ก็ ย้ายมาเข้างานเหมาครับ เร่งงานครับ ไปดู อาจารย์แจ็คฝีมือครับขุดคลองไม่มีปีกก็บินได้นะครับ ลมแรงนิดหน่อยครับ ดูครับ สิงห์ไฮเทค คลอง กว้างประมาณสองเมตรครับ ลึก สองเมตรเช่นกันครับสองคูณสองครับ มุมนี้ เจ้าของที่เจ้าของ ที่เขาเปลี่ยนแผนครับเลยวากนิดนึงครับ เดี๋ยวมาถมครับ อ้าย ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยครับสวัสดีครับ